10 อันดับโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือ TICA ประจำปี 2566 กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือ TICA ได้ดำเนินภารกิจด้านความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศ หรือการทูตเพื่อการพัฒนา สร้างการรู้จักประเทศไทยให้กับประเทศกำลังพัฒนาต่างๆทั่วโลก และในปี 2566 TICA ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทั้งในเวทีภายในประเทศและต่างประเทศ เพื่อขับเคลื่อนงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาของไทยไปยังต่างประเทศ และนี่คือ 10 อันดับโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศประจำปี 2566 1. การจัดหลักสูตรฝึกอบรมประจำปีนานาชาติ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ถือเป็นหนึ่งในภารกิจหลักของ TICA เพราะคนคือปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยในปี 2566 TICA ได้จัดหลักสูตรฝึกอบรมประจำปีนานาชาติ หรือ AITC ร่วมกับสถาบันการศึกษาของไทย โดยจัดหลักสูตรฝึกอบรมออนไลน์ทั้งหมด 15 หลักสูตร และมีผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมและผ่านเกณฑ์ 502 ราย จาก 60 ประเทศ และมีผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 1,518 ราย จาก 87 ประเทศ 2. โครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนากับประเทศเพื่อนบ้าน มุ่งเน้นการเสริมสร้างความมั่นคงและความเข้มแข็งใน 4 ด้านที่ไทยมีความพร้อมและเชี่ยวชาญ ได้แก่ Health Security Job Security Food Security และ Energy Environment Security โดยในปี 2566 โครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาในหลายโครงการ ถือเป็นหนึ่งในผลลัพธ์ของการเยือนระดับรัฐบาลด้วย เช่น 1. ศูนย์แรกรับเหยื่อการค้ามนุษย์และกลุ่มเสี่ยงที่ปอยเปต จังหวัดบันเตียเมียนเจย กัมพูชา เพื่อพัฒนาศูนย์แรกรับผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ รวมถึงการฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้เสียหาย และฝึกทักษะวิชาชีพก่อนกลับเข้าสู่สังคม 2. ศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเกษตรแบบยั่งยืนตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่โรงเรียนเทคนิควิชาชีพแบบผสม แขวงอัตตปือ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาการเกษตรสะอาด หรือเกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืนให้แก่สปป.ลาว 3. ความสำเร็จของการเรียนการสอนภาษาไทยในเวียดนาม กัมพูชา และเมียนมา โดยได้จัดสัมมนา 3 ทศวรรษแห่งความสำเร็จของการเรียนการสอนภาษาไทยในเวียดนาม และความท้าทายในอนาคต ซึ่งกรมความร่วมมือระหว่างประเทศได้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยในมหาวิทยาลัยของเวียดนามในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา และสามารถเปิดสอนภาษาไทยได้ถึง 4 มหาวิทยาลัยในเวียดนาม นอกจากประเทศเวียดนามแล้ว TICA ยังได้เปิดสอนภาษาไทยในอีก 2 ประเทศ คือกัมพูชาและเมียนมาด้วย 4. โครงการอาสาสมัครเพื่อนไทย กระทรวงการต่างประเทศได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชนไทยมีโอกาสพัฒนาศักยภาพผ่านการทำงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศมาตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบัน กระทรวงการต่างประเทศได้ส่งอาสาสมัครไปปฏิบัติงานในประเทศต่างๆ จำนวน 200 คน 11 ประเทศ นอกจากนี้ยังได้ส่งอาสาสมัครไปยังประเทศญี่ปุ่น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนานาชาติ และส่งเสริมผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวท้องถิ่น ซึ่งอาสาสมัครได้รับการชื่นชมให้เป็นทูตการท่องเที่ยวด้วย 5. การประยุกต์ใช้ SEP ในสปป.ลาวและภูฏาน สปป.ลาวเห็นว่าแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของไทย เป็นแนวทางที่มีความเหมาะสมกับสปป.ลาว เพื่อใช้แก้ปัญหาความยากจนของประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ในสปป.ลาว ผ่านระบบการเรียนการสอนด้านอาชีวศึกษาของลาว โดยเริ่มที่วิทยาลัยเทคนิคกสิกรรมดงคำช้าง นครหลวงเวียงจันทน์ และขยายผลไปยังสถาบันการศึกษาอีก 5 แห่ง ในแขวงคำม่วน แขวงเซกอง แขวงบ่อแก้ว แขวงไซยบุรี และแขวงอัตตปือ ทำให้นักเรียนและครูมีองค์ความรู้และทักษะด้านการเกษตรสะอาดและปลอดภัย ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายสีเขียวของสปป.ลาว ที่จะสามารถลดต้นทุนการผลิตอื่นๆ เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่พอเพียง ไม่ใช่แค่พออยู่พอกิน นอกจากสปป.ลาวแล้ว ภูฏานยังเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ไทยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กับหลักการทรงงาน 6 ประการ ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงาน เพื่อสนับสนุนความสุขมวลรวมของประชาชาติ หรือ GNH ด้วย 6. การยกระดับและแสวงหาหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนา โดยในปี 2566 กรมความร่วมมือระหว่างประเทศยังคงมุ่งมั่นที่จะผลักดันและแสวงหาความร่วมมือหุ้นส่วนเพื่อเพิ่มบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศ โดยได้ขยายกรอบการดำเนินงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนากับหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาเดิมและใหม่ เช่น ตุรกี เกาหลีใต้ UNFPA และ AFD นอกจากนี้ TICA ยังได้สร้างเครือข่ายกับหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาต่างๆ ที่มีสำนักงานที่ตั้งในประเทศไทย เช่น การประชุม TICA and Development Partners การนำคณะคู่ร่วมมือเพื่อการพัฒนาเยี่ยมชมแนวปฏิบัติที่ดีของไทย รวมไปถึงการเข้าร่วมการประชุมในเวทีนานาชาติ และร่วมกล่าวแสดงบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศว่าด้วยความร่วมมือใต้ใต้ และความร่วมมือไตรภาคี และความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่เกี่ยวข้อง 7. การสนับสนุนนโยบายรัฐในการเข้าเป็นสมาชิก OECD รัฐบาลไทยมุ่งมั่นที่จะยกระดับประเทศสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้วภายในปี 2571 โดยก้าวย่างสำคัญของการเป็นประเทศพัฒนาแล้วคือการเข้าสู่การเป็นสมาชิก องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา หรือ OECD และไทยยังได้ร่วมกับ OECD มุ่งพัฒนาปรับปรุงระบบฐานข้อมูล ODA ของไทย เพื่อให้เป็นมาตรฐานสากล สร้างความน่าเชื่อถือและตรวจสอบการดำเนินงานของไทยได้ 8. การจัดงาน TICA Connect ครั้งที่ 8 กรมความร่วมมือระหว่างประเทศได้จัดงาน TICA Connect ครั้งที่ 8 ในหัวข้อ Enhancing International Cooperation for Sustainable Future ที่วิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2566 เพื่อเผยแพร่การดำเนินงานด้านการพัฒนาของไทยในต่างประเทศ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการสนับสนุนประเทศกำลังพัฒนาด้วยกัน รวมทั้งประชาสัมพันธ์บทบาทของหน่วยงานด้านการพัฒนาทั้งไทยและต่างประเทศที่เป็นคู่ร่วมมือกับ TICA ตลอดจนเป็นเวทีสร้างเครือข่ายระหว่างกัน เพื่อประโยชน์ในการร่วมกันดำเนินงานในอนาคต 9. การประชุม Asia Pacific Directors General Forum หรือ APDG Forum เป็นเวทีหารือระดับอธิบดีว่าด้วยความร่วมมือใต้ใต้และความร่วมมือไตรภาคีในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกครั้งที่ 5 ภายใต้ธีมหลักอย่าง นวัตกรรมดิจิทัลกับความร่วมมือใต้ใต้เพื่อผลักดันการพัฒนาที่ยั่งยืนในเอเชียและแปซิฟิก ซึ่งรัฐบาลไทยมีนโยบายที่จะนำประเทศไทยไปสู่ดิจิทัลไทยแลนด์ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมในระดับอธิบดี หรือหัวหน้าหน่วยงานด้านความร่วมมือต่างๆจำนวนกว่า 100 คนจาก 40 กว่าประเทศ มีผู้สังเกตการณ์จากประเทศในภูมิภาคต่างๆ อีก 8 ประเทศ นอกจากนี้ TICA ยังได้นำคณะผู้แทนระดับสูงจากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจำนวน 50 คน เดินทางไปศึกษาดูงานณคูโบต้าฟาร์ม อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี เพื่อเยี่ยมชมนวัตกรรมทางการเกษตรของไทย 10. TICA Team Building และโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้าน กรมความร่วมมือระหว่างประเทศได้สนับสนุนให้บุคลากรทำกิจกรรมเพื่อสังคม โดยเฉพาะกิจกรรมที่ส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คือโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้าน เพื่อนำขยะไปบริจาคและผลิตเป็นเชื้อเพลิงขยะ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงทดแทนพลังงานจากฟอสซิล โดยในปี 2566 TICA ได้ดำเนินการโครงการแล้วจำนวน 6 ครั้ง มีรถประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม 735 คัน มีการบริจาคขยะถึง 16,450 กิโลกรัม รวมถึงมีหน่วยงานราชการไทยและต่างประเทศเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นด้วย การทูตเพื่อการพัฒนาสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในการถ่ายทอดองค์ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์การพัฒนาประเทศในสาขาต่างๆ โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นฐานในการดำเนินงานสนับสนุนให้ประเทศต่างๆ พัฒนาประเทศของตนเองภายใต้สภาพแวดล้อมและบริบทของประเทศนั้นๆ โดยกรมความร่วมมือระหว่างประเทศมีภารกิจหลักสำคัญ 2 ประการคือ การเชื่อมโลกสู่ไทย และการเชื่อมไทยสู่โลก